สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้ในคณิตศาสตร์ แนวอินเดียแบบเวทคณิตนะครับกราฟแบบลบๆ เป็นการลบเลข สองถึงสี่ หลัก สองจำนวนด้วยวิธีทบ สิบ ทบ เก้า คิดแบบลัดๆอ๋อเมื่อก่อนเราเรียนทบ สิบ นะครับ อันนี้เป็นวิธีใหม่ เป็นวิธีทบ สิบ ทบ เก้า น่าสนใจเป็นอันมาก ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะครับ เรามารู้ความหมายของคำว่าทบ สิบ ก่อนนะครับ กับทบ เก้า นะครับ ในการลบเลข สองถึงสี่ หลัก สองจำนวนนะครับ ใน episode ที่ สิบสอง นี้นะครับคำว่าทบ สิบ ก็คือ หนึ่งบวกเก้า เท่ากับ สิบ นะครับ สองบวกแปด เท่ากับ สิบ สามบวกเจ็ด เท่ากับ สิบ สี่บวกหก เท่ากับ สิบ ห้าบวกห้า เท่ากับ สิบ หรือกลับกันก็ได้นะครับ เก้าบวกหนึ่ง ก็ได้ สิบ แปดบวกสอง ก็ได้ สิบ เจ็ดบวกสาม ก็ได้ สิบ หกบวกสี่ ก็ได้ สิบ และตัวสุดท้าย ห้าบวกห้า ก็ได้ สิบ นี่คือความหมายของคำว่าทบ สิบ นำเลขโดด สอง ตัวมาบวกกันแล้วรวมกันเป็น สิบ นะครับ ส่วนความหมายของคำว่าทบ เก้า ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันบวกกัน หนึ่งบวกแปด ก็ได้ เก้า นะครับ สองบวกเจ็ด ก็ได้ เก้า สามบวกหก ก็ได้ เก้า สี่บวกห้า ก็ได้ เก้า ห้าบวกสี่ ก็ได้ เก้า และ เก้าบวกศูนย์ ก็ได้ เก้า นะครับ หรือจะกลับกันก็ได้ แปดบวกหนึ่ง ได้ เก้า เจ็ดบวกสอง ได้ เก้า หกบวกสาม ได้ เก้า ห้าบวกสี่ ได้ เก้า สี่บวกห้า ได้ เก้า แล้วก็ ศูนย์บวกเก้า นะครับ ได้ เก้า อันนี้ก็คือหลักในการทบ เก้า นะครับ ทบ เก้า กับทบ สิบ เราจะใช้ในการแก้ปัญหาโจทย์ในทุกข้อนะครับ ในการใช้หลักทบ สิบ ทบ เก้า เรามาเริ่มทำแบบหัดกันเลยนะครับ ในข้อแรกนี้นะครับ เราก็ได้แสดงตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มมาทำการบวกลบนะครับ เรามาสนใจตรงวิธีการขั้นตอนนะครับ หลักในการทบ สิบ นะครับ แล้วก็มีหลักในการทบ เก้า นะครับ ใน step ที่หนึ่งนะครับ แปลงหลักหน่วยนะครับ ตัวลบด้วยหลักทบ สิบ หมายความว่าอันเนี้ยมันลบด้วย สามสิบแปด สามสิบแปด นี่คือตัวลบ สาม สอง หนึ่ง ก็คือตัวตั้งนะครับ แปลง แปด เนี่ยที่เป็นหลักหน่วยเนี่ยให้ทบ สิบ ก็คือ แปด บวกอะไรได้ทบ สิบ คำตอบก็คือ สอง นะครับ เสร็จแล้วใน step ที่สอง แปลงตัวลบหลักถัดไปด้วยหลักทบ เก้า หลักถัดไปของ แปด ก็คือ สาม นะครับ ด้วยหลักทบ เก้า อะไรบวกกับ สาม แล้วได้ เก้า คำตอบก็คือ หก ก็นำ หก มาใส่ที่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ แปด บวก สอง หลักทบ สิบ อะไรบวก แปด แล้วได้ สิบ ก็คือ สอง นำมาใส่ที่นี่นะครับ ที่หลักหน่วย แล้วก็ สาม บวกอะไรได้ เก้า ก็มาใส่ที่หลักถัดไป เสร็จแล้วมันมีแค่สองหลักนี้นะครับ หลักถัดไปให้ใส่ หนึ่งแล้วก็มีขีดข้างบน ตรงนี้มีความหมายมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นหลักในการใช้วิธีลบแบบอินเดียนะครับแบบเวทคณิต หนึ่งแล้วก็มีขีดข้างบนหมายถึงลบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วพอเราทำ ทำการแปลงหลักหน่วยแปลงในข้อแรกนี้นะครับเราก็ได้แสดงตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มมาทำการบวกลบนะครับเรามาสนใจตรงวิธีการขั้นตอนนะครับหลักในการทบสิบนะครับแล้วก็มีหลักในการทบเก้านะครับใน step ที่หนึ่งนะครับแปลงหลักหน่วย นะครับตัวลบ ด้วยหลักทบสิบหมายความว่า อันเนี้ยมันลบด้วยสามสิบแปด สามสิบแปดนี่คือตัวลบสาม สอง หนึ่งก็คือตัวตั้งนะครับ แปลงแปดเนี่ยที่เป็นหลักหน่วยเนี่ย ให้ทบสิบก็คือแปดบวกอะไรได้ทบสิบคำตอบก็คือสองนะครับ เสร็จแล้วใน step ที่สองแปลงตัวลบหลักถัดไปด้วยหลักทบเก้า หลักถัดไปของแปดก็คือสามนะครับด้วยหลักทบเก้าอะไร บวกกับสามแล้วได้เก้าคำตอบก็คือหกก็นำหกมาใส่ที่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้แปดบวกสองหลักทบสิบ อะไรบวกแปดแล้วได้สิบก็คือสองนำมาใส่ที่นี่นะครับที่หลักหน่วยแล้วก็สามบวกอะไรได้เก้า ก็มาใส่ที่หลักถัดไป เสร็จแล้ว มันมีแค่สองหลักนี้นะครับ หลักถัดไปให้ใส่ หนึ่งแล้วก็มีขีดข้างบน ตรงนี้มีความหมายมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นหลักในการใช้วิธีลบแบบอินเดียนะครับแบบเวทคณิต หนึ่งแล้วก็มีขีดข้างบนหมายถึงลบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วพอเราทำ ทำการแปลงหลักหน่วยแปลง พอเราแปลงหลักหน่วยเสร็จนะครับเราก็ แปลงหลักสิบนะครับ แปลงหลักสิบโดยใช้หลักในการ ทบเก้านะครับก็คือสามบวกอะไรได้หกนะครับ เอ่อสามบวกอะไรได้เก้าคำตอบก็คือสามบวกหกก็เอาหกมาใส่เสร็จแล้วตัวต่อไปให้ใส่ขีดข้างบนนะครับเลขหนึ่งแล้วขีดข้างบนมีความหมายเท่ากับลบหนึ่งโอเคนะครับอันนี้ซ้ำ พอพอเราทำตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็ทำการบวกนะครับจากเดิมลบให้ทำการบวกเราก็เอา หนึ่งกับสองมาบวกกันนะครับซึ่งก็ได้สามนะครับเสร็จแล้วก็เอาสองกับหกบวกกันก็ได้แปดนะครับ แล้วเอาสามตรงนี้มันเป็นลบหนึ่งอยู่นะครับเราก็เอาสามลบหนึ่งคำตอบก็คือสองนะครับคำตอบสุดท้าย จากการลบสาม สอง หนึ่งกับลบสาม แปดนะครับมันก็ได้สอง แปด สามหรือสองร้อยแปดสิบสามนั่นเองนะครับนี่คือหลักในการใช้หลักทบสิบในการ ทำนะครับแบบเวทคณิตแบบอินเดีย ในข้อที่สองนี้นะครับห้าร้อยยี่สิบเจ็ดลบหกสิบห้านะครับ step แรกในการทำ step ที่หนึ่งแปลงหลักหน่วยแปลงหลักหน่วยนะครับก็คือเลขห้าให้ทบสิบนะครับห้าบวกอะไรได้ ได้เท่ากับสิบ ห้าก็ต้องบวกห้าเท่ากับสิบนะครับหลักต่อมาเลขหกนะครับ ใช้วิธีการ หลักทบเก้านะครับหกบวกอะไรได้เก้าคำตอบก็คือสามนะครับ เสร็จแล้ว หมดแล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องใส่หนึ่งแล้วก็มีขีดบนหัวแล้วเครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับเสร็จแล้วทำอะไรกันต่อครับ ก็นำมาบวกกัน นะครับ เจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สิบสองมันเกินเก้าใส่จุดนะครับนักเรียนดูตรงนี้นะครับระวังพลาดแล้วก็ใส่สอง จุดมีค่า คือก็คือหนึ่งนะครับเราจะใส่หนึ่งก็ได้หรือ เก็บไว้ในใจก็ได้นะครับแล้วก็เอาหนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับสามบวกสามก็ได้หกนะครับ มันไม่เกินเก้าก็ใส่หกตรงนี้ เสร็จแล้ว ตัวต่อมาห้าแล้วตรงนี้ก็คือลบหนึ่งความหมายก็คือลบหนึ่งนะครับห้ากับลบหนึ่งก็เป็นสี่นะครับก็ได้คำตอบสี่หกสองนะครับนี่คือวิธีการลบแบบเวทคณิตถัดมาในลำดับในข้อที่สามนะครับเจ็ดร้อยหกสิบห้าลบเก้าสิบเจ็ดนะครับ step แรกแปลงหลักหน่วย ตัวลบนะครับแปลงหลักหน่วยตัวลบ ด้วยหลักทบสิบนะครับเจ็ด บวกอะไรถึงจะเท่ากับสิบนะครับคำตอบก็คือเจ็ดบวกสามนะครับแปลงหลักหน่วยเสร็จแล้วนะครับเราก็แปลงหลักถัดไปด้วยหลักการทบเก้านะครับเก้า บวกอะไรถึงจะได้เก้าคำตอบก็คือมันมีเก้าอยู่แล้วมันก็ต้องบวกศูนย์นะครับ เสร็จแล้ว step ที่สามนะครับเราก็ใส่หนึ่งแล้วก็มีขีดข้างบนหรือหนึ่งบาร์หรือหนึ่งขีดนะครับนักเรียนเรียกตามสะดวกของนักเรียนเองเลยก็ได้นะครับ ก็เราก็ใส่หนึ่งขีดแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำอะไรต่อครับก็นำมาบวกกันนำมารวมกันนะครับ บวกกัน ห้า บวกสามนะครับห้าบวกสามก็เท่ากับแปดนะครับ หกบวกศูนย์นะครับหกบวกศูนย์ก็เท่ากับ หกนะครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้นำมารวมกันเจ็ดบวกด้วยลบหนึ่งนะครับหรือเจ็ดลบหนึ่งซึ่งมันก็คือ หกนั่นเองนะครับหกนั่นเองคำตอบก็คือหกร้อยหกสิบแปดคือคำตอบ การลบแบบเวทคณิตจบแล้วนะครับในข้อที่สาม ถ้าเกิดนักเรียนไม่แม่นนะครับนักเรียนก็พยายามทบทวน step นะครับพอทบทวนคล่องมันจะคิดในใจได้เป็น automatic เลยนะครับสุดยอด เราก็มาถึงข้อสี่แล้วนะครับ ข้อสี่ตัวเลขจะเยอะหน่อยนะครับ สามเก้าสองเจ็ด สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ลบ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดร้อยสาม นะครับ step แรกแปลงหลักหน่วยตัวลบ ด้วยหลักทบสิบ สามนี่ก็คือสามบวกอะไรถึงจะได้สิบนะครับ ก็สามบวกเจ็ดนะครับ แล้วก็ศูนย์นะครับ ศูนย์ตัวต่อไปก็ใช้หลักทบเก้านะครับศูนย์บวกอะไรได้เก้าก็ต้องศูนย์บวกเก้ามันถึงจะได้เก้านะครับ ตัวต่อมาก็ใช้หลักทบเก้านะครับเจ็ดบวกอะไรได้เก้าคำตอบก็คือสองนะครับ จบแล้วนะครับ มันมีแค่สามหลักนี้ เพราะฉะนั้นหลักต่อมาก็ใช้หนึ่งแล้วก็มีขีดหรือหนึ่งบาร์นะครับ เสร็จแล้วก็นำมารวมกันนะครับ นำมารวมกันเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับ สิบสี่ก็ใส่จุดนะครับ แล้วก็ใส่สี่ตรงนี้นะครับ จุดก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ จะใส่ไว้ที่นี่ก็ได้หนึ่งนะครับ หรือคิดในใจก็ได้นะครับหนึ่งบวกสองก็ได้สาม สามบวกเก้า สิบสองเกินนะครับ ก็ใส่จุดแล้วก็ใส่สองมันเกินเก้านะครับ เสร็จแล้วเอาจุดตัวเนี้ย มาเป็นขีดมาเป็นหนึ่งตัวนี้นะครับ หนึ่งบวกเก้าได้สิบก็ต้องใส่จุดนะครับ ใส่จุดนะครับหนึ่งบวกเก้าได้สิบใส่จุด แล้วสิบก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สองนะครับ จุดตรงเนี้ยนะครับ มันก็กลายเป็น หนึ่งตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสี่ลบ หนึ่งก็เหลือสามนะครับ นี่คือคำตอบ สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ มันจะคิดไวมากนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะทราบนะครับ พอทำทำไปนักเรียนจะทราบว่าเร็วกว่าแบบเดิมที่เราเคยเรียนมา เราก็มาถึงข้อสุดท้ายใน episode ที่สิบสองแล้วนะครับเก้านะครับ ใช้หลักทบสิบ เก้าบวกอะไรได้สิบ คำตอบก็คือหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ใช้หลักทบเก้า แปดบวกอะไรได้เก้า คำตอบก็คือแปดบวกหนึ่งนะครับ ต่อมาใช้หลักทบเก้า สี่บวกอะไรได้เก้า คำตอบก็คือห้า ต่อมา สามอะไร สามบวกอะไรได้เก้า คำตอบก็คือหกนะครับ เสร็จแล้ว หลักสุดท้ายก็ใส่หนึ่งแล้วก็บาร์หรือขีดข้างบนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำ step ต่อไปนำมารวมกันสี่บวกหนึ่งก็กลายเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งก็กลายเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเกินนะครับ ใส่หนึ่ง แล้วก็หนึ่งก็ใส่ที่ตรงนี้นะครับหนึ่งบวกเจ็ดก็เป็นแปด แปดบวกหกก็เป็นสิบสี่ใส่จุดนะครับ เพราะมันเกินนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มีหนึ่งจุด ดังนั้นหนึ่งลบหนึ่งก็มีหนึ่งจุดตรงนี้นะครับหนึ่งลบกับหนึ่งก็กลายเป็นศูนย์นะครับคำตอบก็คือสี่หนึ่งหกห้านะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้ก็เป็นการลบแบบเวทคณิตนะครับ นักเรียนก็ลองฝึกฝนดูนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปในวิดีโอชุดต่อไป ตัวเลขจะซับซ้อนกว่านี้นะครับ พบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดต่อไปนะครับ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ สวัสดีครับ And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.